สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับเรานะครับผม ในช่องพังพี่ดาวนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ก็พา ขวัญเมฆนะครับผมมาตัดหญ้านะครับที่โรงพยาบาลนะครับผมที่ทางโรงพยาบาลปลูกไว้นะครับผม เพื่อให้น้องๆช้างนะครับผมที่มารักษาที่โรงพยาบาลได้ทานนะครับผม จะไปดูคนเมฆนะครับผม คนเมฆ เป็นไร เจออะไร
อันแมงข้ามครับผม
เดี๋ยวไปดูนะครับ ขนเมฆนี่หยุดตัดเลยนะครับผมบอกว่าเจออะไรครับผม เฮ้ อะไรนะครับผม
แมงข้ามครับ
แมงคาม
ครับผม
ภาษาไทยเรียก
ด้วงกวางครับผม
ด้วงกวง
ครับผม
ใช่บ่
แม่นครับผม
ขนเมฆบอกว่าด้วงกวงนะครับผมแม่ FC ท่านไหนที่รู้นะครับว่าภาษาไทย เรียกว่าอะไรนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับผม
นี่ครับ ไม่ได้เห็นหลายปีแล้วครับผมนี่กำลังเห็นครับผมนี่ แต่หน่อยพากันแล่นหาแต่แมงข้ามนี่แหละครับผม มักแห้งครับตอนหน่อยๆนี่
เอาไปยังครับผมเอา
เอาไปส้นกันครับผม
ไปทำอะไร
เอาไปงัดกันครับผม
งัดกัน
ครับผม
ชนกันนี่บ่ครับ
ครับผม
เป็นเห็นทางภาคอะไรนะ ภาคใต้บ่
นี่คนโจนี่แม่งยังนี่สีนี่ก็งามนี่คนโจนี่ เห็นนั่น
ไหนครับ
นี่เห็นอ่ะ เห็นว่าสีเขียวๆนี่
แมงอีนูน แมนบ่
บ่หูครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแมงอะไรครับผมแต่รู้นี่ที่บ้านเรียก
แมงคามครับ
แมงครามครับผมแมงคราม หรือ ด้วงบ่
ครับผม
แม่นบ่
ครับผม
ภาษาไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ค่อยมั่นใจนะครับผม นี่นะครับผมเป็นหญ้านะครับที่เราจะตัดไปให้พังพี่ดาวนะครับผมได้กิน คืนนี้นะครับผม ก็ หญ้าเยอะอยู่นะครับผมคือว่าเราต้องใช้ เวลานานนะครับผม ที่ รักษาตัวอยู่ที่นี่นะครับผมที่โรงพยาบาลนะครับผมประมาณ เกือบเดือนนะครับผม คงนานอยู่นะครับผม ก็ หญ้าเยอะไหมครับหญ้าเยอะไหมครับคนเมฆ
หลายอยู่ครับผม
เยอะอยู่เนาะฝั่งนู้นก็มีไหมครับหรือ
แฟนแล้วครับ
ก็มีบริเวณนี้นะครับผม
นี่ มีบริเวณนี้กับตัวนี้ครับผม
ครับก็น่าจะเพียงพออยู่มั้งครับผม
ครับพ่ออยู่ครับผม
คือไม่พอเราก็ต้อง เอา
หา
รถ ตีกลับ
ที่กลับไปเอาหญ้าที่บ้าน
ไปเอาสับปะรดเนาะเอาหญ้านะครับผมที่บ้านนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะตัดให้พังพี่ดาวนะครับผมแล้วก็ไปให้พังพี่ดาวนะครับผม
กวางยกล้อ ครับผม
ผมถามหน่อยตอนเป็นเด็กๆอ่ะที่เขา เคยเอาอะไรนะไอ เชือกฟางอ่ะรัดงวงไอตรงนี้น่ะ รัดกล้ามอ่ะ
ทางนี้ปะ
แล้วก็พูดว่าอะไรนะ จำได้ไหม
<laughs> ครับ
เอามันต้องมีนะที่จะให้ ไอ้แมลง ที่ว่าบินน่ะ เขาไอ้ร้องว่ายังไงเดี๋ยวร้องให้ดูหน่อยเดี๋ยวผม จะให้คนเมฆเดี๋ยวลอง ให้เอาลองเอาดูเดี๋ยวเราลองดู
อะไรวะครับ
ว่า แมงคามจะบินไหมหรือด้วงจะบินไหม
บินบินบินแมงคามมาบินหักคอใส่ฝน
โอ้ยผมว่ามั่วแล้วครับมั่วแล้วไปเรื่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวน่าจะไม่ให้ไอเดี๋ยว กลัวจะไม่ได้ตัดหญ้าให้ฟังพี่ดาวนะครับเดี๋ยวไปตัดหญ้าดีกว่าคนเมฆ ไม่รู้ว่าเล่นอะไรนะครับผม
ฝากไว้นะครับนี่
เอาฝากไว้นี่แหละฝากไว้นี่แหละปล่อยเขาไปโอ้โหปล่อยเขาไป ที่อยู่ของเขาเนาะ ปล่อยเขาไปแล้ว
โดนจีฟอเชียครับผม
ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ลองให้ฟังพี่ดาวนะครับผมทานนะครับ เดี๋ยวลองจะตัดไป สักรถ หนึ่งดูนะครับ สักรถใสนะครับ หรือรถ อะไรนะ
รถยู่
รถยู่ป่ะครับรถยู่เนาะครับผม เดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะไปให้พังพี่ดาวเลยนะครับผม คนเมฆก็ ตัดขยันขันแข็งมากเลยนะครับผม เพื่อที่จะเอาไปให้พังพี่ดาวนะครับ ผมว่าเอาเท่านี้แหละคนเมฆ
ตัวนี้เกียร์ให้ขูดซ้ำเลย
คนเมฆบอกตัดอีกแค่น้อยก่อนครับผม
อีกสักนิดนะครับผม
อะไรดำๆอ่ะคุณเมฆ นี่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 
ใช่ครับ
อู้ ผมว่าอะไรนี่ โอ้
โว้
มิมมิมมิม
นิ่มครับ
พึ่งพึ่งบ่
ครับผม
โอ้ ของดีของดี
ปล่อยเพิ่นไว้นี่แหละครับ
ของหวานนะคนเมฆ
ครับผมของหวานครับแต่เอาบ่ได้ครับผม
อ้าวทำไมไม่เอา
มานอกบ้านครับ
โอ้ใช่เนาะครับผม
มานอกบ้านเพิ่น
คือ ออกนอกบ้านนะครับผม เราจะ ไม่ทำนะครับผมไม่ทำเราจะไม่ทำร้ายนะครับผม
ครับขวางตะเวนนำ
พึ่งนะครับผม
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าถ้าขวางตะเวนมันสิดุสิร้ายนะครับผม
อันใดก็ครับ
มิมขวางตะเวนครับผม
พึ่ง
ครับผมห้างสีขวางตะเวนครับผม
พึ่ง พึ่งขวางตะวันนะครับผมพึ่งขวางตะวันนะครับ
<laughs>
ภาษาไทยพูดว่าพึ่งขวางตะวันนะครับ คือพึ่งขวางตะวันจะดุนะครับผมดุ
ครับผมผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอนมาจั่งซั้นครับผม
อันตรายอันตรายนะครับผม ถ้าตัดนี้หญ้าคงไม่ได้แน่ครับผม โอ้ รังใหญ่เลยนะครับผม รังใหญ่มากนะครับผม แต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะครับผม คือเราไม่เข้าใกล้เขานะครับผม คือ ออกจากบ้านนะครับผม เราจะไม่ทำให้แตกรังนะครับผม เป็นไร เดี๋ยวก็ถามคนเมฆก่อนทำไมถึงไม่ทำอะไรเขาเห็นบอกว่า อะไรนะ ไม่ทำให้เขาแตกรัง
อะไรครับขวางตะเวนบ่ครับ
ไม่คือว่าออกนอกบ้านนะออกนอกบ้านเราไม่กินเราไม่ทานผึ้ง
จากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกไว้นะครับ
อ๋อคนเฒ่าคนแก่บอกไว้ถ้าออกนอกบ้าน อย่าไปทำรังต่อรังแตนเนาะ
ครับผม
เพราะว่า เป็นไร
จ้าครับเพิ่นบอกผมส่ำนี้
โอ้อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมแต่เราควรถือไว้เนาะครับผม
ครับผม
เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่บอกนะครับผม
ก็เป็นอยู่รอบบ้านนี่เอาได้อยู่ครับผม
นี่ออกนอกบ้านนะครับอยู่ไกลบ้านด้วยนะครับผม เผื่อเป็น ของเจ้าที่เจ้าทางเขาเนาะครับผม
ครับ
เราเอามาเอา ช้างมารักษาที่นี่ก็นะครับผมก็
ออกไปลองเติบๆกันครับ
ขอ พึ่งพานะครับ ให้ขอเจ้าที่เจ้าทางเขาเนาะ
ครับผม
มาขออยู่อาศัยนะครับผม ปกปักรักษานะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาใส่รถ
รถใส่รถเข็นรถยู่
เข็นนะครับผมรถเข็นนะครับรถยู่นะครับผมรถยู่คนไม่บอกรถยู่ครับผม บ้านผมเรียกรถใสนะครับผม ไม่รู้ว่า บ้านที่แม่แม่ FC เรียกว่าอะไรนะครับผมแต่ที่บ้านของกวนโจ้เรียกรถใสนะครับผม
ต้องหอบจังซี่ครับ <laughs> หยากัน
หญ้าคันมากนะครับผม หญ้าขนนะครับผมที่โรงพยาบาลเป็นหญ้าขนนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาใส่ รถเข็นนะครับผม ไปให้พังพี่ดาวนะครับผม นี่นะครับผมหญ้าพังพี่ดาวครับผม โอ้โหเยอะมากครับผมทั้งกล้วยทั้งหญ้านะครับผม ดูครับ พี่ดาวจะเป็นยังไงครับผม เห็นแล้วนะครับผมพี่ดาวเห็นหญ้าแล้วนะครับผม ขอแล้วนะครับขอใหญ่แล้วนะครับผม นี่ครับผม ไหนเอาลองให้ฟังพี่ดาว กินนะครับควรเมฆ
มา ไปวัน
นี่นะครับผม เป็นหญ้านะครับผมพี่ดาวจะกิน ตอนกลางคืนนะครับผมที่จะเอาไว้ให้พังพี่ดาวกินตอนกลางคืนนะครับผม เราจะเอากล้วยให้ก่อนนะครับผม กล้วยให้พังพี่ดาวทานก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ FC นะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ ฝากแม่แม่ FC นะครับผมเข้าไปกด กระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจนะครับผมให้กับ ทางช่องพังพี่ดาวนะครับผม ก็ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมขอบพระคุณครับ